สวัสดีครับ มาพบกับ Freestyle by Jessy อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เจสซี่จะพาไปดูสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากแรงบันดาลใจของคนที่ชอบพับกระดาษเป็นชีวิตจิตใจ ว่าแต่จะเป็นอย่างไร ตามเจสซี่ไปดูเลยครับ สิ่งประดิษฐ์ที่เห็นอยู่นี้ คือแผนต้นแบบจำลองของแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งพัฒนาจากแนวคิดของวิศวกร nasa และทีมงานที่หลงใหลในศาสตร์การพับกระดาษ หรือโอริกามิ ร่วมกันตีโจทย์ในการสร้างแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ให้มีความแข็งแรง ยืดหยุ่น และเป็นหน่วยสร้างพลังงานให้กับดาวเทียม หรือยานอวกาศของ nasa ได้มากเท่าที่ต้องการ และแล้วก็ไม่เกินความสามารถของวิศวกร nasa และทีมงานครับ เพราะเขาได้คิดค้นแผงโซล่าเซลล์ที่หุบเป็นขนาดเล็กได้ 2 เมตร 70 เซนขณะที่อยู่ในจรวดที่ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศ และกางได้ 25 เมตร เมื่ออยู่ในห้วงอวกาศแล้ว ส่วนการรับแสงเพื่อสร้างพลังงานไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะมีประสิทธิภาพรองรับได้มากถึง 250 กิโลวัตต์ จากที่สถานีอวกาศนานาชาติปัจจุบันสร้างพลังงานได้เพียง 84 กิโลวัตต์เท่านั้น นอกจากสร้างสรรค์ผลงานสำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งชิ้น ทีมวิศวกรชุดนี้ก็ยังไม่หยุดคิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะครับ ล่าสุดเจสซี่ได้ยินมาว่า เตรียมพัฒนาเทคนิคการพับกระดาษ ให้ประยุกต์ใช้เป็นเสาอากาศ หรือแม้แต่แผงตาข่ายดักอุกกาบาตก็ได้อีกด้วย เห็นแนวคิดในการสร้างสรรค์สิ่งที่ชอบ ให้กลายเป็นสิ่งที่ใช่ของทีมวิศวกร nasa แล้วทำให้เจสซี่ได้ข้อคิดเลยนะครับว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เล็กแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเรามุ่งมั่นจนเกิดความชำนาญ ก็สร้างประโยชน์ให้ได้มากๆเลยนะครับ และสำหรับวันนี้เจสซี่ขอตัวไปพับกระดาษก่อนนะครับ สวัสดีครับ